ก็จะเข้าป่ากันด้วย มอเตอร์ไซค์ค่ะ ไปเก็บเห็ดกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์ซ้อนสี่ค่ะ
ครับเพิ่นมาถ่ายคลิปนำข่อยว่าซี่เพิ่นลัก
ได้เห็ดเผิงอีกแล้วค่ะ เห็ดเผิง ค่ะ เห็ดเผิงใหญ่อีกแล้ว ครูอูพ้ออีกแล้ว เห็ดเผิงใหญ่ บ้านเพิ่นบ่เห็นค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เฮ้ย เก็บกันเด้อค่ะเด้อ โชคหมานอีกแล้ว ครูอูหมานแต่เห็ดเผิงค่ะ อุ๊ย อุ๊ย จุ๊บ ซ้ำหน้าครูอุค่ะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย มาเด้อ ดอกเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> ใหญ่คักค่ะ อิ่มแล้วมื้อนี้ ได้แล้ว มื้อนี้ได้ใส่กระต่าก่อน เบิ่งบ่ค่ะ ท่านผู้ชม ได้แต่เห็ดเผิงค่ะ ดอกใหญ่พร้อมมื้อนี้ บ่ธรรมดาค่ะมื้อนี้ ผู้หามาแต่เห็ดเผิงค่ะ แนวเพิ่นเหลียวบ่เห็นค่ะ <laughs> ได้แต่ดอกใหญ่ๆค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้หมานๆค่ะ